ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ร้านอ.รุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาหว้านะครับ วันนี้นะครับมี FC ถามมานะครับ อยากได้รุ่นพิมพ์นิยมเป็นรุ่น M นะครับ ก็วันนี้ทางร้านเราได้ M Kubota M9540 นะครับแล้วก็ M60 ปี 61 นะครับ ส่วนเป็น M95 นี้นะครับเป็นรถปี 57 นะครับ แต่เป็น จดทะเบียนปี 57 แต่เป็นคศ08 นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพเดิมทุกจุดนะครับ ดูคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ดูด้านหน้านี้ครับ เครื่องไม่เคยแกะ เนี่ย ยังไม่เคยเปิดนะครับ เนี่ย แม้กระทั่งซีลล้อหน้านะครับ ลูกหมากเดิม ดูลูกหมาก ลูกหมากเดิมนะครับ เนี่ย มาร์กยังอยู่ทุกจุดนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เดิมๆเลย รถสภาพนี้หายากนะครับ ใครที่สนใจก็รีบเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูชม M95 ก่อนนะครับ คลัตช์เดิมนะครับ รถคันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ผมได้ทำคลิป ก่อนเลยนะครับ สวยๆนะครับ ฝั่งนี้เดิมหรือเปล่าเหมือนฝั่งนั้นไม่เดิมนะครับ เดิมนะครับ ดูรายละเอียดกันเลย เนี่ยซีโรน่ายังไม่เคยแกะนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับรถคันนี้เป็นรถเก่าเก็บนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,076 ชั่วโมงนะครับ 2,076 ชั่วโมง body ครบนะครับ body ครบสวยๆเลย เนี่ยใสๆนะครับ เป็นรถเดิมๆหางไม่มีตกนะครับ หลังคาไม่แตกนะครับ ดูง่ายๆนะครับรถสวยไม่สวยหลังคาไม่แตกนะครับตัวนี้ เป็นผานนะครับ เป็นผานตาช้างผาน4นะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับใครที่หาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วน ค่าตัวนะครับ เจ้าคูโบต้า M9540 คันนี้นะครับ 725,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 725,000 บาท เดี๋ยวใครดูท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมีส่วนลดให้นะครับ เนี่ยสวยๆเลย คันต่อมานะครับ เป็น พิมพ์นิยมเช่นกันนะครับ เป็น คูโบต้านะครับคูโบต้า M6040 นะครับคันนี้ ดูก่อนเลยนะครับ รถก็ค่อนข้างที่จะ น่าใช้อยู่นะครับ พอใช้ยางหน้ายางใหม่ๆเลย หลังเต็มนะครับ ตัวนี้มี ใบหน้าผานทวนนะครับ เดี๋ยวผมลงรูปหางให้ดูนะครับ เพราะว่าหางตอนซื้อยังไม่ได้เอาหางมานะครับ เป็นคูโบต้า M6040 SU คันนี้ราคา 415,000 บาทนะครับ 415,000 บาท ชั่วโมงการทำงาน 1,700 ชั่วโมงนะครับ 1,700 ชั่วโมง เครื่องดีปั๊มดีเกียร์ดีนะครับ ทั้งคู่ ส่วนปันท้ายนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ สวยๆนะครับ ทางร้านเราจะได้เก็บสีคันล่างนะครับ กับสีล้อให้นะครับตรงนั้นเดิมนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับ นี่ สวยๆนะครับ เดี๋ยวชมคลิปนะครับ 95 ก่อนเลยนะครับ ดูคลิป 95 เสร็จแล้วนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆ อย่าเสียงดัง ใครที่ดูคลิปจาก YouTube นะครับ ลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ ทั้ง M 6040 แล้วก็ M95 นะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ บรรยากาศร้อนๆหน่อยนะครับนครพนม วันนี้ คลิปต่อไปดูคูโบต้า M6040 ครับผมบอกราคาไปแล้วนะครับรถคันละ 20,000 บาทนะครับ เบอร์โทร 0934970719 โอเคครับดูคลิปคูโบต้า M60